เมนูสุดอินฟินบินทะลุฟ้ากับผมบาสคอนเนอร์ไม่เชิง confirm แสนห้าคงไม่มีแสนเดียวเดี๋ยวจัดให้ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี และคนที่กดติดตามด้วยนะครับสำหรับเมนูสุดอินก็ฟินอินกันต่อเนื่องพร้อมอิ่มจุกสุดฟินอินต่อได้กันหรือยังถ้าพร้อมแล้วสำหรับวันนี้ก็ไปที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างเชลซีเนี่ยจะเปิดสนามต้อนรับการเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะครับเจ้าถิ่นเชลซีนะล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปเยือนถล่มเยอร์การ์เด้นมาด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งในศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์นัดที่ผ่านมาฟอร์มการเล่นห้าหลังชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นดูจากฟอร์มแล้วก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์และมาตรฐานที่ดีเลยครับส่วนสภาพความพร้อมของทีมเดี๋ยวนี้ถ้าได้ผมดูมาลิสต์ตัวหลักเนี่ยจะเต็มไม่ว่าจะเป็นมาร์คคูเรยาคูพาเมอร์และหน้าเป้าอย่างนิโคลัสแจ็คสันมาชมทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับและล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านถล่มท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วยสกอร์ห้าประตูต่อหนึ่งในลีกที่ผ่านมาฟอร์มการเล่นห้าหลังชนะสี่และแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นดูจากฟอร์มเนี่ยพูดได้เต็มปากเลยว่าฟอร์มเทพเนี่ยกลับมาแล้วเลยก็ว่าได้ครับส่วนสภาพความพร้อมของทีมในวันนี้ถ้าที่ผมดูมาก็จะมีเวอร์จิลฟานไดค์โมฮัมเหม็ดซาลาห์หลุยส์ดิอาซและหน้าเป้าอย่างโจต้า Head to Head ของทั้งสองทีมนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม หกนัดหลังที่ดวลกันล่าสุดเนี่ยก็เป็นทางด้านฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยที่สามารถเก็บชัยถึงสองนัดส่วนเชลซีเนี่ยไม่เคยเอาชนะลิเวอร์พูลได้เลยแต่ถ้าพูดถึงเรื่องฟอร์มโดยรวมณปัจจุบันต้องบอกเลยว่าทั้งคู่เนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบเลยด้วยกระแสและเงื่อนไขที่เปิดมาให้มองบนปีนเสาไฟแค่สามเสาไฟเท่านั้นแนะนำมองบนปีนเสาไฟเต็มกราฟได้เลยครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ